มีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอันมาก อาหารของเอเชียชนิดหนึ่ง เป็นอาหารที่มีชื่อเสียง แล้วก็ดังไปไกลทั่วโลกข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก นั่นคือซูชิ เราจะพบกับเรื่องราวของซูชิที่น่าสนใจว่ามันสาเหตุอะไรที่ทำให้มันโด่งดังไปไกลข้ามมหาสมุทรไปในทุกๆวันนี้ เชิญรับชมรับฟังจากบทแปลใน unit ที่ 5 Reading ที่ 1 New Weaving It Together เล่มที่ 3 เชิญเลยครับ ใน paragraph ที่ 1 Once people ate food from other country by traveling to them. สมัยก่อนเนี่ย คนเราเนี่ยการที่เราจะไปกินอาหารของต่างชาติเนี่ยเราก็จะต้องเดินทางไป But today it's common to eat Indian food in London, Mexican food in New York, and Chinese food in Denmark. แต่ทุกวันเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เราทานอาหารอินเดียจากที่ลอนดอนก็ได้ ทานอาหารเม็กซิกันที่นิวยอร์กก็ได้ หรือจะรับประทานอาหารจีนที่เดนมาร์กก็ได้ But is the person in Denmark eating the same food as the person in Beijing? แต่มันใช่หรือเปล่าที่คนที่เดนมาร์กเนี่ยทานอาหารชนิดเดียวกับที่คนที่เบจิงรับประทาน หมายถึงว่าทานอาหารชนิดเดียวกันเนี่ยรสชาติมันใช่ไหมมันเหมือนกันไหม Probably not. มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น Something happens to food when it crosses borders. เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่ออาหารเนี่ยได้ข้ามฝั่งข้ามพรมแดนไป รสชาติสิ่งต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไป People change it to suit their taste. คนที่ในอีกสถานที่หนึ่งก็จะต้องเปลี่ยนปรับปรุงรสชาติให้มันเหมาะสมกับตัวเอง A good example when sushi made the journey across the Pacific and landed in Los Angeles. ตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งก็คือซูชิเมื่อมันเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไป แล้วไปลงที่ลอสแองเจลิส นั่นก็คือตัวอย่างที่ดีนะครับ เรามาดูใน paragraph ที่ 2 กันนะครับ People often think sushi mean raw fish. คนเนี่ยมักจะนึกถึงว่าซูชิจะหมายถึงปลาดิบ Raw fish is the most popular ingredient in sushi, but the main ingredient is rice. ปลาดิบเป็นส่วนประกอบในการทำซูชิที่สำคัญที่สุด แต่ว่าส่วนประกอบหลักมันก็คือข้าว The term sushi refers to the rice, which has special seasonings. ความหมายของคำว่าซูชินั้นจะหมายถึงข้าว ซึ่งจะมีรสชาติพิเศษ Any food made with this seasoned rice can be called sushi. อาหารใดๆก็ตามที่มีส่วนประกอบที่จากข้าวที่ปรุงรสพิเศษเนี่ย เราก็เรียกว่าซูชิ Sushi first started in Southeast Asia and then became popular in Japan. ซูชิเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเริ่มต้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วมันก็กลายเป็นที่นิยมในญี่ปุ่น where the Japanese made it an art form. ซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยชาวญี่ปุ่นก็ทำมันในรูปแบบเป็นศิลปะทางด้านอาหาร Today sushi has become popular around the world. ทุกวันนี้ซูชิก็กลายเป็นอาหารยอดนิยมไปทั่วโลก ในพารากราฟที่ 3 After the 1970s, sushi became especially popular in the United States. หลังจากปี 1970 ซูชิเนี่ยก็กลายเป็นที่นิยมมากเป็นพิเศษในสหรัฐอเมริกา It all started in Little Tokyo in Los Angeles, where a Japanese chef created the California roll. มันทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากเขต Little Tokyo ในลอสแองเจลิส ซึ่งกุ๊กชาวญี่ปุ่นก็ได้สร้าง California Roll ก็คืออาหารชนิดหนึ่ง He didn't invent it for Americans but for his Japanese customer. เขาเนี่ยประดิษฐ์หรือสร้างมันขึ้นสำหรับคนญี่ปุ่น ลูกค้าคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะไม่ได้สร้างมาเพื่อคนอเมริกัน Because he couldn't always find the right tuna, he decided to use avocados, of which California has plenty. เพราะว่าเขาเนี่ยหาปลาทูน่าที่เหมาะสมที่ถูกต้องที่ดีสำหรับทำไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจใช้อะโวคาโดแทน ซึ่งในแคลิฟอร์เนีย ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีมากมาย Later, sushi spread beyond Little Tokyo and appealed to Americans. ต่อมาซูชิเนี่ยก็ได้แพร่ขยายไปทั่ว Little Tokyo Little Tokyo นี่เป็นเขตหนึ่งในลอสแองเจลิส แล้วมันก็เป็นที่สนอกสนใจของชนชาติชาวอเมริกัน Today there are thousands of sushi bars, restaurants and takeout shops across the United States. ทุกวันนี้ก็มีร้านมีบาร์ซูชิ มีภัตตาคารซูชิเป็นพันๆ หลายพันแห่ง แล้วก็ร้านยังมีร้านที่แบบซื้อมาแล้วก็นำกลับบ้าน take out shop นะครับ ทั่วอเมริกา Is American sushi is the same as Japanese sushi? American sushi เนี่ยมันเหมือนกับ Japanese sushi ไหม Not quite. ไม่น่าจะ There are similarities and differences, especially in the way people order, eat and make sushi. มันมีความคล้ายคลึงกัน มีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะก็คือในเรื่องของการสั่งซูชิ การกิน และก็การทำซูชินะครับ มีความคล้ายกันบางส่วน มีความแตกต่างกันบางส่วน เราก็มาต่อใน paragraph ที่ 4 นะครับ In many sushi bars and restaurants in the United States and Japanese, there are menus for customers to select from, or they can ask the chef or waiter what he or she recommends, or customer can ask for certain things they like. ตามซูชิบาร์ตามภัตตาคารซูชินั้นในอเมริกาหรือญี่ปุ่นนั้น มีเมนูสำหรับลูกค้าให้เลือก หรือไม่เขาก็ขอร้องให้เชฟหรือบอยเนี่ยทำในสิ่งแนะนำมาว่าอะไรที่น่ากินอะไรที่น่ารับประทาน หรือลูกค้าก็สามารถบอกนะครับให้ทำบางสิ่งบางอย่างได้นะครับ Both countries use conveyor belt in some sushi bars, which make it much easier to order small plates of sushi right around on the belt, and the customer pick the dishes they want to try.
ก็คือ ใน ทั้งสองประเทศทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้ conveyor ในการลำเลียงซูชิบาร์นะครับ ในภัตตาคารหรือในซูชิบาร์เนี่ยซึ่งมันทำให้ง่ายเวลาเรารับประทาน มันก็ค่อยๆเรียงมา แล้วก็มันเป็นจานเล็กๆนะครับ แล้วมันก็เคลื่อนที่ไปตามโต๊ะต่างๆ แล้วเราก็ ทาน หยิบสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราก็หยิบออกมาทานได้ ใน paragraph ที่ 5 There are also similarities in the way sushi is eaten and prepared. มันมีความคล้ายกันในการที่ จะกินหรือว่าจะเตรียมเรื่องซูชิ In both countries, people eat sushi with their finger or with chopstick. ทั้งสองประเทศเนี้ย คล้ายกันอย่างหนึ่งก็คือกินซูชิด้วยมือหรือไม่ก็ด้วยตะเกียบ Similarly, sushi is presented beautifully on plates with carefully attention to design and colors. สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันอย่างหนึ่งก็คือว่าซูชิเนี่ยจะถูกจัดเตรียมอย่างสวยงามบนจาน ด้วยความระมัดระวังทั้งรูปแบบและก็สีสัน Although sushi is accompanied by soy sauce, pickled ginger, or a green spicy taste called wasabi. ถึงแม้ว่าซูชิเนี่ยมันก็จะมี soy sauce หรือมี pickle ginger นะครับขิงดองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี ไอ้เขียวๆที่เผ็ดๆ ซึ่งเราเรียกว่าวาซาบิ In both countries, white rice is usually used for sushi and is seasoned with salt, vinegar and sugar นะครับ ทั้งสองประเทศเนี่ยข้าวเนี่ย ก็จะใช้นะครับสำหรับทำซูชิ เป็นข้าวปรุงรสด้วยเกลือด้วย vinegar ก็คือน้ำส้ม แล้วก็ sugar ก็คือน้ำตาลนะเอามาผสมผสมกันนะครับ ปรุงรสเข้าไปในข้าว ใน paragraph ที่ 5 เรายังอยู่นะครับ Likewise, the rice is mass produced for speed and ease นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้าวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเยอะแล้วก็ ทำด้วยความเร็วแล้วก็ง่ายดาย The rice is mixed with sweetened vinegar is factory and delivered to supermarket, hotels and take-out shop. ข้าวเนี่ยก็ผสมกับ vinegar เรียบร้อยแล้วมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ส่งไปขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามโรงแรม ตามร้านค้าที่เอากลับบ้านได้นะครับ In better restaurant in both countries, sushi chef cook and season their own rice. Similarly, they use fresh raw fish. ถ้าเป็นในภัตตาคารหรูๆหน่อยนะครับ ในทั้งสองประเทศทั้งอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย เชฟซูชิเนี่ยก็จะปรุงรสขึ้นมาเอง นะครับ แล้วก็คล้ายๆกันสิ่งหนึ่งคล้ายๆกันก็คือใช้ปลาดิบแล้วก็ สดนะครับ ในพารากราฟที่ 6 In as many ways as sushi is the same in two countries มีความคล้ายคลึงกันในหลาย ๆ เรื่องทั้งสองประเทศนะครับ There are also differences แต่ว่าก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ Many Americans don't know how to order sushi, so they order only what they see on the menu, while more Japanese ask the chef to make them special dishes they like. คนอเมริกันหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะสั่งซูชิยังไงนะครับ มักจะสั่งจากเมนูที่เขาเห็น แต่ว่าคนญี่ปุ่นนั้นก็จะบอกให้เชฟเนี่ยทำ ซูชิตามที่เขาชื่นชอบนะครับ Many Americans often order several servings of similar items. คนอเมริกันหลายคนเนี่ยก็มักจะสั่งนะครับ ซูชิชนิดเดียวกันเนี่ยหลายๆออเดอร์นะครับ In contrast, most Japanese customers order different plates because variety is important to them. แต่ตรงข้ามกันคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับลูกค้าญี่ปุ่นก็จะสั่ง นะครับ มีความหลากหลายในอาหารมากกว่า เพราะว่าความหลากหลายนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับ ในพารากราฟที่ 7 There are also differences but in the way sushi is eaten. มีความแตกต่างกันบ้างนะครับในการรับประทานซูชิ In Japan, chef put a small amount of wasabi in the nigiri between the rice and topping นะครับ ในญี่ปุ่นนั้นเชฟก็ใส่วาซาบิระหว่าง ข้าว กับส่วนที่เป็นกับที่มันแปะอยู่ด้านบนก็คือ วาซาบิใส่แทรกตรงกลาง But many Americans like spicy food, so they want wasabi in on the side in order to stir it to enjoy into the soy sauce and put it this all over the fish.
แต่ว่าคนอเมริกันเนี่ยนะครับชอบอาหารที่มันรสที่มันเผ็ดหน่อยนะครับ แล้วเขาก็เลยใส่วาซาบิเข้าไป เอาไว้วางไว้ในถ้วยแล้วก็จุ่มมันลงไปนะครับ เวลาเขาจะกินนะครับ มันก็จะทั่ว fish ทั่วตัวปลา However, this is never done in Japan. แต่แบบไอ้ทำแบบเนี้ยนะครับ คนญี่ปุ่นในญี่ปุ่นเขาไม่มีใครเขาทำกัน because it is important to taste the fish. เพราะว่าคนญี่ปุ่นเล็งเห็นว่ารสชาติของปลานั้นเป็นเรื่องสำคัญ Also, American dip the right side of the nigiri into soy sauce, whereas Japanese dip the fish side นะครับ คนอเมริกันก็จุ่มไนจิริเนี่ยลงไปใน soy sauce แต่คนญี่ปุ่นเอาด้านที่มีปลาจุ่มลงไป Many Americans eat the pickled ginger while they are eating their sushi, but for the Japanese, pickled ginger is there to clean the plate between serving. คนอเมริกันเนี่ยก็กินไอ้ขิงดองอะไรพวกนี้นะครับ ในขณะที่กินซูชิไปด้วย แต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ใช้มันทำความสะอาดจานเจินอะไรในขณะที่เสิร์ฟรับประทานซูชินะครับ ใน paragraph ที่ 8 Probably the biggest difference is in the way sushi is prepared. น่าจะมีความแตกต่างกันมากที่สุดก็คือ วิธีการเตรียมซูชิ Many Americans prefer sushi roll rather than nigiri นะครับ ชาวอเมริกันเนี่ยชอบซูชิโรลมากกว่าไนจิรินะครับ And the rolls are made inside out นะครับ แล้วก็เป็นม้วนนะครับทำให้โผล่มาให้เห็นด้านนอกนะครับ with the rice on the outside นะครับ ข้าวก็อยู่ด้านนอก Moreover, the sushi rice is a little sweeter and the serving are much larger than in Japan นะครับ ข้าวซูชิเนี่ยมันจะหวานกว่า แล้วมันก็ใหญ่กว่ามีขนาดใหญ่กว่า มากกว่าของที่ญี่ปุ่นนะครับ Many Americans have added things like cream cheese, spicy mayonnaise, and deep fried seafood. คนอเมริกันนั้นก็จะเติมชีสครีมชีสนะครับ spicy mayonnaise นะครับ แล้วก็อาหารทะเลอะไรพวกนี้นะครับ Compared to with the traditional nigiri, a piece of fish, a tiny piece of wasabi and some pure white rice นะครับ เปรียบเทียบกับของดั้งเดิมนะครับไนจิรินะครับ ก็คือก็จะมีชิ้นปลาสด แล้วก็วาซาบิเล็กๆ ชิ้นหนึ่งนะครับ จุด นิดนึงนะครับ แล้วก็ข้าวขาวบริสุทธิ์นะครับ มาถึง paragraph ที่ 9 นะครับ Sushi has come long way from Japan. ซูชิได้เดินทางมาไกลจากญี่ปุ่น Today sushi has traveled back to Japan in the form of American sushi. ทุกวันนี้ซูชิก็ได้เดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่น ในรูปแบบของซูชิสไตล์อเมริกัน where the Japanese can experience foreign food. ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ในฐานะที่มันเป็นอาหารจากต่างชาติจากต่างประเทศนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับ ที่นักเรียนได้ฟังได้ยินจบลงไปแล้วนั้นนะครับ เป็นเรื่องราวของอาหารสุดยอดอาหารชนิดหนึ่งของโลกนะครับซูชินั่นเองครับ ข้ามไกลไปข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ไปสร้างชื่อเสียงให้นะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกๆคน